นี่เป็นประสบการณ์ของคนคนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ทำไมฉันเลือกใช้ชีวิตที่ฝรั่งเศส Pourquoi j'ai choisi de vivre en France? ทำไมฉันถึงเลือกใช้ชีวิตในฝรั่งเศส C'est une question qu'on me propose très souvent. นี่คือคำถามที่มีคนถามฉันบ่อยมาก หลายคนถามฉันว่าทำไมไม่อยู่เมืองไทย ทำไมเลือกมาใช้ชีวิตในฝรั่งเศส บางคนอาจมองว่าฝรั่งเศสคือประเทศในฝัน บางคนก็บอกว่าอยู่ไทยก็ดีอยู่แล้ว แต่สำหรับฉัน ฉันมีเหตุผลส่วนตัวที่อยากแชร์ให้ฟังในคลิปนี้ค่ะ เสียงในใจที่บอกว่าฝรั่งเศส En France, j'ai découvert une autre manière de vivre. ในฝรั่งเศส ฉันได้ค้นพบวิธีใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่ง Ici, on prend le temps de vivre. ที่นี่ผู้คนให้เวลากับชีวิต ความรู้สึกแรกที่ทำให้ใจฉันเอนเอียงไปทางฝรั่งเศส ไม่ใช่เรื่องเงินทองหรือความหรูหรา แต่เป็นความรู้สึกที่ว่าฉันอยากอยู่ในที่ที่ให้คุณค่ากับชีวิตมากกว่าแค่การทำงานหนักไปวันๆ ตอนมาอยู่ฝรั่งเศสครั้งแรก ฉันรู้สึกได้เลยว่าที่นี่ให้ความสำคัญกับเวลาชีวิต ผู้คนเดินช้า กินช้า พักกลางวันจริง ๆ ไม่ใช่แค่รีบกินข้าวเพื่อกลับไปทำงาน มันคือวัฒนธรรมที่เห็นว่าคนธรรมดาธรรมดาก็มีสิทธิ์ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ ไม่ต้องรวยมาก ก็สามารถเข้าถึงหมอ โรงเรียน และการคมนาคมที่ดีได้ สิ่งที่ฝรั่งเศสมอบให้ Le système de santé, les écoles, les transports, tout est bien organisé. ระบบสาธารณสุข โรงเรียน การคมนาคม ทุกอย่างจัดการได้ดีมาก Même si je suis étrangère, je me sens acceptée ici. แม้ฉันจะเป็นคนต่างชาติ ฉันก็รู้สึกว่าได้รับการยอมรับ หนึ่งในสิ่งที่ฉันรู้สึกประทับใจมากคือระบบรัฐสวัสดิการ ตั้งแต่เรื่องสุขภาพ คลอดลูก โรงพยาบาล ยันระบบการศึกษา หลายอย่างฟรีหรือถูกมาก อีกเรื่องคือความรู้สึกว่าตัวเรามีที่ยืนในสังคม แม้จะเป็นคนต่างชาติ แต่ก็รู้สึกว่าถูกมองเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ได้โดนจ้องมองแปลกๆ ยิ่งอยู่นาน ฉันยิ่งเรียนรู้ว่าฝรั่งเศสไม่ใช่แค่ประเทศท่องเที่ยว แต่เป็นที่ที่ชีวิตเดินช้าลงและเราฟังตัวเองมากขึ้น ใช่ค่ะ ฉันก็ยังคิดถึงเมืองไทย La Thaïlande me manque souvent. ฉันคิดถึงเมืองไทยบ่อยครั้ง Mais ici, je me sens libre d'être moi-même. แต่ที่นี่ฉันรู้สึกเป็นอิสระที่จะเป็นตัวของตัวเอง แน่นอนว่า ไม่มีที่ไหนสมบูรณ์แบบ ฉันคิดถึงเมืองไทยเสมอ โดยเฉพาะอาหาร ความอบอุ่นและการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย แต่สุดท้ายฝรั่งเศสก็คือที่ที่ฉันรู้สึกว่า ฉันได้เป็นตัวของตัวเองแบบเต็มที่ และได้เรียนรู้การเป็นผู้ใหญ่ที่กล้าตัดสินใจเพื่อตัวเอง ฝากถึงคนที่ลังเลเหมือนฉันเคยเป็น Écoutez votre cœur. Il sait ce qui est bon pour vous. ฟังเสียงในใจคุณ มันรู้ว่าคุณต้องการอะไร Changer de pays, c'est aussi changer de vie. การย้ายประเทศคือการเปลี่ยนชีวิตเช่นกัน ถ้าคุณกำลังลังเลว่าจะอยู่ไทยหรือไปใช้ชีวิตต่างแดนดี อยากให้ถามตัวเองว่า ตอนนี้เราต้องการอะไรจากชีวิต ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิด แต่ถ้าคุณมีเสียงในใจที่บอกว่า ลองดูสิ ลองไปใช้ชีวิตที่อื่นดูบ้าง ฉันแค่อยากบอกว่า เสียงนั้นสำคัญนะคะ เพราะมันอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตคุณ เหมือนที่มันเปลี่ยนชีวิตของฉันมาแล้ว Merci d'avoir regardé cette vidéo. À très bientôt. ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ แล้วเจอกันเร็วๆนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจนะคะ ถ้าชอบเนื้อหาแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า